กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ช้อนปลาซิวอยู่หนองใหญ่เนาะมื้อนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ นี่ อยู่หนองลุ่มได้ เป็นหนองใหญ่อันนี้ เพิ่นถือกะต่าไปนำเนาะ ช้อนปลาซิวกินตอนแลงมื้อนี้ น้ำก็บ่เลิกปานใด น้ำบกแล้ว เดี๋ยวสิข้ามไปเบิ่งเนาะ อย่าฟ้าวเก็บเด้อ เบิ่งก่อน คือสิได้หลายอยู่ ปลาซิว ปลาคับของก็มี ปลากระเดิด ปลาซิว กุ้ง มีเบิด ปลามีแต่โตใหญ่ๆเนาะ
กระเดิดงามอีหลี ปลาของงาม
มา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกัน นี่ใส่ อ๋อ มีแต่ปลากระเดิด ใส่
งามอีหลีปลานี่
คับของ
ปลาคับของนี่
ปลาคับของแล้วก็ปลาซิว กุ้งน้อย
กระเดิดบ่ได้เอา ไว้ให้มันใหญ่ ปลากระเดิด ไว้ให้มันหลาย
ปลากระเดิดเพิ่นว่าเอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน
บ่แม่นกะต่า
เดี๋ยวสิถือกะต่าเด้อบัดนี้
น้ำมันเป็นหมู่อยู่นี่ น้ำจุก
เดี๋ยวเฮาก็สิช้อนทางนี้เลยบัดนี้ โอ้ ทางนั้นมีปลาใหญ่เนาะ ปลาไล่กิน ปลาใหญ่ไล่กินปลาน้อย ไล่กินปลาซิว บ่ฮู้ว่าปลาหยัง ปลาใหญ่ก็บ่อึดแต่เอาบ่ได้ ช้อนโลดแหละ ช้อนลงโลด ตะเว็นกะประมาณนี้เนาะ กะ 4 โมงแลง เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆเนาะ
เข้าได้
ยังขึ้นแน่จักหน่อยพอดีอยู่
จึ้งสิก่อนให้มันไหลลงนี่
นะ เดี๋ยวสิไล่ปลา
มันอันนั้นฮะ
ดึงขึ้นมา พอแล้ว นะ ได้ปลากระเดิดอีกตัวหนึ่ง ปลาซิวอยู่
แตกบลับลับ โอ้
มีผู้ไล่ เออ
ยังทีโพด มันยังที
เบิ่งเด้อลูกปลานิล
ทิ้งห่าง เออ ทันมัน เป็นหมู่ เป็นหมู่ เตะ บละ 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 ปลาน้ำใส
ปลาก็งามงาม สะอาดดีปลานี่
มันเห็นคนมันหลดหัว โอ้โห โอ้
โอ้โห บ่รู้
ลอยแจ่วเนาะ แต่สิคัก
แตกโคกโคก
ว้า เป็นแผ่นคักดี
ไปพูดจะนะ ไปจึกใช่หั่น
จะว่าได้ปลาใหญ่เนาะ
บ่ได้ปลาใหญ่
ย่างไปเลย
ย่างไปพูดไปจึกใช่มัน
ตัวนี้ก็ซ่อนสามรอบแล้วเนาะ เอาพอกิน ซ่อนไปหลายก็กินบ่เบิด
ดึงไว้หลายบ่ได้
ดึงไว้หลาย มันเต้นออกอยู่
ดึงไว้หลายรอบ
อ๋อ หลายอีหลีอยู่นี่เนาะ โอ้ พอกินเลยรอบเดียวนี่ ได้อยู่
ถืกอีหลี
ถ้วยน้อยหนึ่ง
มีผู้วิทย์เชอ
งาม งาม งาม
ปลางาม ขี้ตมก็บ่มี
ปลาดินทราย
เก็บง่าย บ่มีขี้เหงื่อ บ่มีหยัง
บ่มีขี้เถ้าอีก
แหนก็บ่มี หยังก็บ่มี
มีแต่ปลาซิวอ้าว โอ้ โอ้ คัก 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 ซิวอ้าว
ปลาซิวแม่ไข่แล้วนี่
งามเลย
ได้หลายเติบเลย งาม พอบ่
มันอยู่เบื้องนั้นพุ้น
พอบ่ส่ำนี้ เอาไปหลายก็กินบ่เบิด
พอบ่
งาม งามนี่ งามนี่ ล้างแล้วเลย
คักกะลี
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไปบ่หม่องน่ะ
ไป บ่
พอบ่
พอแล้วเนาะ ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดแหละ
เบื้องน่ะเขาเท่าปานใดโคกโลด
พอแล้ว ส่ำนี้ก็ได้ โอเค ตอนนี้เพิ่นก็พอแล้วเนาะ เหลือก็ล้างแยงไว้ แล้วก็ไปตากแดดไว้ให้มันแห้ง
ไปกินมัน
สิเอาขึ้นไปเฮ็ดกินบาดนี้
เอาหลายกินบ่เบิดนะ
ซ่อนไปหลายกินบ่เบิดเพิ่นว่า เอาพอกิน โอเค ทุกคน เดี๋ยว ตอนนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดกินแล้วเนาะ ก็ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้นำเด้อ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย